สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Isuzu Mu Japan ลูกค้าต้องการแก้ปัญหารถท้ายห้อย แล้วก็เพิ่มความสูงด้านหลังอีก 2 นิ้วค่ะ อันนี้ช่างกำลังเช็คสปริงนะคะว่าสามารถเพิ่มความสูงได้ไหม ตกลงกับลูกค้าค่ะว่าลูกค้าต้องการยกเพิ่มอีกเท่าไหร่ อันนี้เราจัด 25 มิล 2 อัน ตกลงขนาดกับลูกค้าเสร็จเรียบร้อย ช่างก็ทำการประกอบเข้ากับรถเลยค่ะ อันนี้ลูกค้าเพิ่ม spacer รวมทั้งหมด 50 มิลนะคะ 2 อันซ้อนกันเลย ประกอบเสร็จเรียบร้อยหนึ่งข้างนะคะ ก็ช่างก็มาเช็คดูสปริงและ spacer ว่าเข้าที่ดีไหมนะคะ เรียบร้อยทั้งสองฝั่งค่ะ เช็คงานพร้อมส่งรถให้ลูกค้าค่ะ หน้าร้านเราอยู่โชคชัย 4 ซอย 55 นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจเชิญแวะมาที่ร้านได้เลยค่ะ ที่ร้านมีพร้อมจำหน่ายทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะคะ สนใจกดลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยค่ะ